สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องวันพันแมนตอนที่ 210 ครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับผมเราจะอยู่ที่ร้านคาเฟ่ครับทางด้านหน้ากากหวานเนี่ยมาพบเจอกับไซตามะที่ร้านนี้นั่นเองครับหน้ากากหวานก็บอกกับไซตามะนะครับว่าฉันคิดว่านายจะปฏิเสธฉันแล้วซะอีกนะที่เราได้เจอกันเมื่อคืนนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามนะขอบคุณมากเลยนะที่นายเนี่ยตอบรับคำเชิญของฉันไซตามะก็บอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยฉันเองก็ไม่รู้หรอกนะว่านายเนี่ยมาพูดคุยกับฉันนะเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ทุกวันซะหน่อยนะกับการที่จะมีใครมาชวนฉันกินข้าวนะแต่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเพราะฉันเองเนี่ยก็ยังว่างๆอยู่ยังไม่มีอะไรทำเหมือนกันหน้ากากหวานบอกกับไซตามะครับว่าร้านนี้เนี่ยมันเป็นร้านโปรดของเขาเลยครับร้านนี้เนี่ยบรรยากาศดีนะแถมยังเงียบสงบอีกด้วยนะราวกับว่ามันเป็นอัญมณีที่ถูกซ่อนเร้นเลยละในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ครับก็มีพนักงานเนี่ยจะมารับออเดอร์นะครับจะมาถามนะครับว่า2คนนี้เนี่ยจะดื่มอะไรกันดีครับไซตามะก็บอกว่าเขาเนี่ยขอโค้กขอโคล่านะแต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้ากากหวานแย่งซีนจ้าหน้ากากหวานบอกกับพนักงานนะครับว่าตัวหน้ากากหวานเนี่ยขอน้ำเลมอนเนดสูตรทำเองนะส่วนสำหรับชายคนนี้เนี่ยขอเป็นชิโซ ginger ale ให้เขาก็แล้วกันนะซึ่งเราก็จะเห็นว่าไซตามะนี่แม่งทำหน้าเหวอมองคอนนิดนึงนะครับไซตามะก็งงๆนะว่าอะไรวะเนี่ย มึงมาสั่งเครื่องดื่มแทนกูเพื่อนะหน้ากากหวานก็บอกต่อไปว่าเอาล่ะเราเนี่ยอย่าเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์กันดีกว่านะเราเนี่ยมาพูดธุระสำคัญของเราระหว่างรอเครื่องดื่มกันดีกว่านะโล้นผ้าคลุมนายรู้หรือเปล่าว่าโลกของเราเนี่ยได้กำลังเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วในอดีตกาลนานมาแล้วนะโลกของเราเนี่ยเคยมีประเทศมากมายทั่วโลกที่ทำสงครามครั้งใหญ่กันมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อทำการแย่งชิงดินแดนแล้วก็ทรัพยากรกันเองนั่นน่ะทำให้จำนวนประชากรลดลงอย่างมากเลยล่ะและในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้คนเราเนี่ยเริ่มที่จะรักชีวิตกันมากขึ้นเริ่มที่จะอนุรักษ์สายพันธุ์กันมากขึ้นทำให้มนุษย์เหล่านั้นเนี่ยเริ่มรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวมีการก่อตั้งเป็นรัฐบาลโลกขึ้นมานั่นน่ะคือยุคแรกของการเปลี่ยนแปลงเลยนะแต่ยังไงก็ตามนะผลกระทบของสงครามโลกก็ยังคงกัดเซาะโลกต่อไปสิ่งแวดล้อมที่เริ่มเป็นพิษการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศภูมิอากาศนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นระดับน้ำทะเลนั้นสูงขึ้นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายนั้นเริ่มขยายและแพร่พันธุ์มากขึ้นเพื่อทำการเอาตัวรอดนะมนุษยชาติอย่างเราเนี่ยก็ได้ทำการละทิ้งดินแดนดั้งเดิมไปพวกเรานั้นเดินทางมายังทวีปใหญ่แห่งนี้ลงหลักปักฐานณที่แห่งนี้ ทำให้มนุษยชาติอย่างเรานั้นก็สามารถผ่านพ้นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งที่2นี้ไปได้ มนุษยชาติอย่างพวกเรานั้นได้ทำการรวมตัวกันกลายเป็นชาติเดียวกันที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าครั้งก่อน สิ่งนี้เนี่ยนายเองเนี่ยก็น่าจะเคยได้เรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเองเนี่ยก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับชีววิทยามาสักพักแล้วนะ ดูเหมือนว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ตลอดเวลาเลยล่ะ มนุษย์อย่างพวกเรานั้นมีความพิเศษตรงที่พวกเราเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ในหลากหลายสภาพแวดล้อมน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ว่าร่างกายของมนุษย์อย่างเราเนี่ยจะมีความอ่อนแอเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์อื่นๆ แต่มนุษย์อย่างเรานั้นก็อยู่รอดมาได้อย่างตลอด และสำหรับณตอนนี้นะ มนุษยชาติอย่างเราเนี่ยก็กำลังจะเผชิญกับสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยแค่การปรับตัวตามสภาพแวดล้อมเพียงอย่างเดียวแล้วล่ะ ยุคนี้เนี่ยนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่3ที่กำลังจะมาถึง นายคิดว่ามันคืออะไรกันล่ะ เราก็จะเห็นไซตามะทำหน้านิ่งๆนะครับผมยังไม่ตอบครับ และตอนนี้เนี่ยเครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟทั้งหน้ากากหวานแล้วก็มาเสิร์ฟให้กับไซตามะแล้วล่ะครับ หน้ากากหวานบอกต่อไปครับว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องเผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือพวกสัตว์ประหลาดยังไงล่ะ พวกสัตว์ประหลาดนั้นเริ่มที่จะมีสติปัญญาสูงมากขึ้น เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาสำหรับสัตว์ประหลาดนั้นเนี่ยยังนับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หายากอยู่เลย แต่ในระยะหลังนั้นเนี่ยสัญญาณการเตือนภัยสัญญาณการอพยพนั้นเกิดบ่อยขึ้นเกิดถี่ขึ้นมีความต่อเนื่องมากขึ้น สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก พวกสัตว์ประหลาดนั้นนับว่าเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของมนุษย์เลย และที่เลวร้ายไปกว่านั้นนะสัตว์ประหลาดบางส่วนนั้นเนี่ยดันมีต้นกำเนิดมาจากมนุษย์อย่างพวกเราซะอีกด้วยนะ มันก็เหมือนกับการกินยานั่นแหละนะ ถ้าเราเป็นหวัดเราก็ต้องกินยา และตอนนี้เนี่ยเราจะทำการตอบสนองจะตอบโต้ยังไงล่ะ เมื่อเหล่าสัตว์ประหลาดนั้นปรากฏตัวขึ้นมา มนุษย์นั้นก็ต้องมีภูมิคุ้มกันเหมือนกัน และภูมิคุ้มกันต่อสัตว์ประหลาดเหล่านั้นเนี่ยก็คือฮีโร่ยังไงล่ะ เราจำเป็นจะต้องเพิ่มจำนวนฮีโร่ที่มีความสามารถ และจะต้องมีใครสักคนหนึ่งคอยนำทางพวกเขา คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา คอยเป็นฮีโร่ที่เป็นแบบอย่างมีแรงดึงดูดอย่างแท้จริง การถือกำเนิดของฮีโร่ที่แท้จริงนั้นเนี่ยจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในโลกอันแสนจะวุ่นวายนี้โล้นผ้าคลุม นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะให้นายเป็นยังไงล่ะ การเป็นฮีโร่ที่แท้จริงนั่นเอง ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำให้นายนั้นกลายเป็นสุดยอดฮีโร่ กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เชื่อในตัวฉันแล้วก็ตามฉันมาเถอะนะ หน้ากากหวานก็เรียกว่าพูดบิ้วบรรยากาศอย่างเต็มที่ครับ แต่พอพูดออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าไซตามะแม่งก็นั่งนิ่งๆนะครับผมไม่มีการตอบกลับตอบรับหน้ากากหวานแต่อย่างใดนะ ไซตามะกูนะหน้ากากหวานนะครับผมก็ไม่ลดละความพยายามครับเขาก็พูดต่อไปว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเวลาไหนที่เหมือนกับช่วงเวลาในปัจจุบันนี้แล้วล่ะนะเราเนี่ยมาเริ่มต้นด้วยกันดีกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ยังไงล่ะโลนพระคุ้มอันดับแรกนะพวกเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปยังสถานที่อื่นสถานที่ที่มีความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้ฉันเนี่ยได้ทำการตระเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนายบอกฉันมาได้เลยนะว่านายเนี่ยต้องการอะไรบ้างนายเนี่ยทานอาหารอะไรได้บ้างนายบอกฉันได้เลยนะว่านายเนี่ยแพ้อาหารแบบไหนหน้ากากหวานก็เรียกว่าพูดพล่ามใส่ไซตามะแบบยับยับครับแต่เราก็จะเห็นไซตามะเนี่ยมันก็ทำหน้าแบบคิ้วขมวดนิดๆนะ ไซตามะมันนึกในใจนะครับว่าทำไมไอ้ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยมันถึงสั่งเครื่องดื่มแทนเขาโดยไม่ถามไม่ไถ่สักคำว่าจริงๆแล้วเนี่ยกูอยากจะกินโคลาซะหน่อยนะแต่มึงสั่งเครื่องดื่มอย่างอื่นให้กูกันซะอย่างนั้นนะสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ไซตามะรู้สึกหงุดหงิดและมันก็รบกวนใจไซตามะอย่างมากครับไซตามะเนี่ยคิดวนเวียนแต่เรื่องนี้เนี่ยจนไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งที่หน้ากากหวานพูดได้เลยล่ะครับเรียกได้ว่าหน้ากากหวานพูดอะไรไปเนี่ยไม่เข้าหูไซตามะเลยแม้แต่น้อยนะ ไซตามะเนี่ยมัวคิดแต่เรื่องเครื่องดื่มอยู่นะหน้ากากหวานก็พูดต่อไปครับว่าเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะพูดคุยกันเกี่ยวกับทฤษฎีของฮีโร่ทฤษฎีของความยุติธรรมนะฉันเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะยกเลิกฮีโร่คลาส S ด้วยนะเราเนี่ยต้องพูดคุยกันเรื่องผู้จัดการด้วยนะโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการลับสุดยอดนะโลนพระคุมนายเนี่ยอย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ใครรับรู้ล่ะตอนนี้เนี่ยฉันได้ทำการติดต่อหน่วยงานชั้นนำที่ทำการวิจัยการเจริญเติบโตของเส้นผมด้วยนายจะได้ปลูกผมด้วยยังไงล่ะมันจะทำให้เรื่องทุกอย่างง่ายขึ้นมากเลยนะถ้าเกิดว่านายเซ็นสัญญาน่ะฉันเนี่ยจะทำการหาอุปกรณ์ต่างๆเพื่อทำการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับฮีโร่คลาส B ระดับล่างด้วยนะเราจะมีการเสริมสร้างความสัมพันธ์ความไว้วางใจกันระหว่างผู้บริหารระดับสูงกับสมาคมฮีโร่อีกด้วยและแล้วครับผมภาพก็ตัดไปยังอีกสถานที่หนึ่งครับก็เป็นสถานที่รับรองเนี่ยที่หน้ากากหวานเนี่ยเตรียมให้กับไซตามะนั่นเองครับเราก็จะเห็นว่าโอ้โหมีอาหารเนี่ยเตรียมไว้เยอะแยะมากมายครับไซตามะก็บอกว่าโอ้อาหารเหล่านี้เนี่ยมันดูน่ากินมากเลยนะโอ้โหนายเนี่ยต้อนรับฉันดีมากเลยนะเนี่ยการต้อนรับแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่การต้อนรับกันตามมารยาทใช่ไหมเนี่ยหน้ากากหวานก็บอกว่าฉันอธิบายแล้วไงว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นค่ายฝึกฝนนะเราจะฝึกฝนกันอย่างเข้มข้นเลยล่ะฉันเนี่ยอุตส่าห์เคลียร์ตารางงานของฉันถึง2วันเต็มเพื่อการนี้เลยนะไซตามะก็บอกว่าหน้ากากหวานเนี่ยอยากจะมาฝึกกับไซตามะอย่างนั้นเหรอ หน้ากากหวานก็บอกว่าเปล่าไม่ใช่นะท่านเนี่ยพอที่จะรู้ถึงพลังของนายแล้วล่ะนะวันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันเรื่องอื่นต่างหากเล่าให้นายได้เข้าใจถึงการเป็นฮีโร่นะสิ่งนั้นเนี่ยจะทำให้สามารถปลดล็อกศักยภาพของนายในฐานะสุดยอดฮีโร่ได้อย่างเต็มที่ยังไงล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำการสอนนายเองนะเอาละเราได้เวลาเรียนกันแล้วหน้ากากหวานก็ลากกระดานไว้บอร์ดออกมาครับผมหน้ากากหวานก็เริ่มอธิบายเลยครับว่าสมาคมฮีโร่เนี่ยได้ทำการจัดสรรงบประมาณอันมหาศาลนะเพื่อทำการปรับปรุงนายยังไงล่ะโล้นผ้าคลุมในระหว่างการฝึกอบรมอันเข้มข้นระดับสุดยอดนี้เนี่ยฉันจะสอนนายเกี่ยวกับปรัชญาสอนนายเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็กฎเกณฑ์ทางธุรกิจด้วยนะฮีโร่เนี่ยจะต้องแข็งแกร่งสง่างามแล้วก็ต้องได้รับชัยชนะอยู่เสมอมันอาจจะเหมือนกับในอนิเมะหรือว่าภาพยนตร์นั่นแหละนะที่ฮีโร่เนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจและก่อให้เกิดความกล้าหาญขึ้นมาได้หน้ากากหวานนั้นก็ตั้งใจอย่างเต็มที่เลยล่ะครับในการที่จะพยายามอธิบายสิ่งต่างๆให้ไซตามะเข้าใจครับแต่พอหน้ากากหวานหันกลับมานะครับผมปรากฏว่าไซตามะหลับปุ๋ยไปแล้วจ้า หน้ากากหวานก็บ่นนะครับว่าเฮ้ยตื่นได้แล้วสิโลนผ้าคลุมนี่เพิ่งจะผ่านไปแค่20นาทีเองนะไซตามะก็ลุกขึ้นมานะครับแล้วบอกว่าโอ้อะไรกูก็ฟังอยู่เนี่ยแต่ว่ากูฟังมึงตั้งนานไม่เห็นมึงพูดถึงเรื่องฮีโร่เลยสักทีหนึ่งเนี่ยหน้ากากหวานก็งงนะครับว่าฮะอะไรนะกูพูดตั้งนานเนี่ยมึงไม่ฟังกูแล้วบอกว่ากูไม่พูดถึงเรื่องฮีโร่ได้ยังไงกูก็พูดถึงเรื่องฮีโร่อยู่นี่ไงฮะแต่นั่นแหละครับผมเราก็จะเห็นว่าบนกระดานที่หน้ากากหวานเขียนและอธิบายให้กับไซตามะฟังเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันก็ไม่ได้ถึงกับเกี่ยวข้องกับฮีโร่อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมบนกระดานเนี่ยก็จะเขียนถึงเรื่องการสนับสนุนของเราแฟนๆครับพูดถึงเรื่องแบรนด์พูดถึงเรื่องสื่อพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งของฮีโร่พูดถึงเรื่องความนิยมของฮีโร่นะคือเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องปลีกย่อยด้วยกันทั้งนั้นเลยแหละครับทำให้ไซตามะเองเนี่ยก็รู้สึกว่าไอการพูดเรื่องปลีกย่อยแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแก่นแท้ของฮีโร่อะไรประมาณนั้นนะหน้ากากหวานก็เรียกว่าเงิบเงิบอะไรกันไปครับและนี่ก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวอธิบายคอนเซปต์ให้นะครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยหน้ากากหวานเขาจะปั้นไซตามะให้เป็นสุดยอดฮีโร่ใช่ไหมแต่ดูว่าแนวคิดด้านการเป็นสุดยอดฮีโร่หรือฮีโร่ในอุดมคติหรือฮีโร่ที่แท้จริงในความคิดของหน้ากากหวานเนี่ยมันจะมีมุมมองที่แตกต่างจากไซตามะอะไรประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ไปรอดูกันในตอนหน้าแล้วกันนะครับว่าหน้ากากหวานที่เงิบเงิบแบบนี้เนี่ย จะได้รับแนวคิดดีๆได้รับทัศนคติดีๆจากไซตามะกลับคืนไปยังไงบ้างในตอนหน้านะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ